กับสวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับรายการ First Gamer TV ผม First อีกเช่นเคยนะครับวันนี้จะมาสุ่ม Gacha ประจำเดือนสิงหาคมครับเป็นเดือนแห่งวันแม่นะครับก็มี ตัวสงกรานต์แทนที่จะเอามาเดือนสงกรานต์แต่ก็เอามาเดือนวันแม่นะครับ ก็ มีโคนี่เงือกน้อยนะครับ กับบาร์โพไซดอน แล้วก็ เพิ่มโอกาส3เท่า รูบี้เหมือนเดิม โอเค สุดแล้วก็มีรูบี้พอที่จะสุ่มสักที ครับก็ จะมาสุ่มรูบี้กันนะครับ ก็มีน้องน้องหรือพี่หรือเพื่อนใครก็ไม่รู้คนหนึ่งครับ ที่คอมเมนต์ในคลิปผมคลิปที่แล้ว คอมเมนต์ไว้ว่าเฮ้ สุ่ม อย่าสุ่มเร็วสุ่มช้าๆอะไรอ่ะอ๋อไม่ต้องรีบ โอเคครับ ก็มีน้องหนึ่งบอกว่า สุ่ม50เพชรไอ้สุ่ม50เพชรดีกว่า สุ่ม300มันดียังไงมันเนี่ยต้องมาดูกันครับ โอเคนะผมจะ ท่องคาถากัน โอเค เรียบร้อยครับคาถาปลาปลาปลาครับ ครับสุ่มนี่2ครั้ง จะได้ตัวใหม่ออกหรือไม่ โอเค ใช่ไหมโอเค อ่ะ ช้าๆครับไม่รีบ50กับ300อันไหนที่กว่ากันนะครับ ไม่ต้องรีบครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป มันก็ ยังไงยังไงอยู่ เอาใหม่เอาใหม่ แต่มัน มันเกี่ยวดวงแล้วล่ะมาเอาใหม่เอาใหม่ จัดใหม่ มา ขอให้ได้ตัวใหม่เถอะโพไซดอน คนนี้เงือกน้อย จะได้หรือไม่ โอ้ซุปเปอร์ โอเควันนี้ดวงไม่มีฮะไม่เป็นไร ก็จะหมดเขตอยู่แล้ว มา ขอครับท่องคาถาก่อน ตัวใหม่ออกเธอตัวใหม่ออกเธอ โพไซดอน โคนี่ออกเธอหน้าก็ลอง เอามาให้ดูหน่อย ครับไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนนะครับ รอนักสืบ โอเคตัวที่2แบบเดียว ตัวที่3ขอตัวใหม่ คืออะไรอ่ะ ตัวที่5โอ้8ดาว ขอตัวใหม่ไม่เอาตัวเก่า ตัวใหม่สิตัวใหม่8ดาวเยอะไปแล้ว ขอตัวใหม่ตัวเดียวพอแล้ว ไอ้โอ้โห เอ็ดเวอร์นะฮะเซฟ ตัวท้ายพอดีโอ้โห ช่างเป็นอะไรที่สุดน่าภูมิใจจริงๆ โอ้โหครับ เดือนวันแม่ครับวันแม่ครับวันแม่บอกเลยวันแม่ วันแม่ ดูดิ วันแม่ผมสุ่ม300ก็300ดีกว่านะครับ ดู300ได้8ดาวมา5ตัวเลย50อันเดียว แต่ไม่ค่อยได้8ดาวก็ต้องใช้ดวงครับ300รูบี้ผม คืออยากรู้ว่าเอามาทำอะไรพวกเนี้ย ไอตัวนี้เดือนที่แล้วเอามาทำอะไรแล้วก็ช่างเถอะ ไหนก็ไหนๆก็เอามาละ ก็ เก็บไว้ เอ็ดเวิร์ด skill คืออะไรผมยังไม่เคยดูเลย อัตราหลบหลีก skill เพิ่มอัตราหลบหลีก skill พลังโจมตีห้ามใช้ทักษะ15วิน้ำเสีย อ๋อเก็บไปก่อน โอเค อ้าว เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน โอเคครับ โอเค ครับก็ ตามที่ผมเคยสัญญาไว้ในคลิปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยพูดอีกคลิปนึงนะครับเอาสำหรับนี้ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยครับกับการสุ่มรูบี้ประจำเดือนสิงหาคมเดือนแม่โคตรสุดยอดเลยครับเพิ่มกับ3เท่าที่ได้ Ranger ใหม่แต่เสือกไม่ได้เดือนนี้ครับแต่เสือกได้เดือนที่แล้วนะครับหรือเดือนก่อนนะครับโอ้โห3เท่าเดือนก่อนหรือเปล่าเดือนนี้ไม่เห็นออกโอเคครับไม่เป็นไรครับสำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับเพื่อแบ่งปันความ สนุกสนานถึงผมจะทำคลิปไม่สุดยอดก็เถอะนะครับ เสียงดังจริงเลย โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จบที่แล้วครับขอบคุณครับที่ชมบายบายครับขอบคุณครับที่ชมจุบุจุบุ